สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เบลจะทำออกมาสำหรับคนไทยที่ต้องการจะบินกลับประเทศไทยนะคะ จากสนามบิน Zurich ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เหมาะสำหรับคนไทยที่หาที่ปริ้นเอกสารไม่ได้นะคะตรงก่อนเคาน์เตอร์เช็คอินตรง Terminal หนึ่งของสายการบินสวิสแอร์เนี่ย จะมีช่องเคาน์เตอร์ supervisor จะอยู่ติดกับทาง kiosk ของ Terminal หนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ในรูปให้ดูนะคะ ตรง Terminal หนึ่งตรงสายการบินตรงเช็คอิน ก่อนที่ไปเช็คอินเราไปที่ supervisor ที่ติดกับ kiosk นะคะ ก่อนที่จะส่งอีเมลหาเจ้าหน้าที่ตามอีเมล address เดี๋ยวจะโชว์รูปให้นะคะว่าเป็นอีเมลอะไร ไฟล์เอกสารจำเป็นจะต้องเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์เท่านั้น ห้ามแคปรูปนะคะ เจ้าหน้าที่จะไม่ปริ้นให้ต้องเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์พอหลังจากปริ้นเสร็จเนี่ย ค่าบริการการปริ้นต่อครั้งเนี่ยค่ะ ไม่จำกัดจำนวนแผ่นนะคะ เบลก็ปริ้นเต็มที่เลยชุดละ ห้า แผ่น ทั้งหมด สิบ สวิสฟรังค่ะ จ่ายผ่านบัตรเท่านั้นไม่รับเงินสดนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สวัสดีค่ะ